ครับก่อนขอบคุณครับ โอ้โห เย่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  ไม่อายเหรอ ไม่อายเหรอ สวัสดีทุกคนอยู่กับ Bobby Journey นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนสกายเลอร์เราจะไปเที่ยวไหนวันนี้ ไปเที่ยวอะไร Under อะไร
Under บูฟี่
<laughs> Underwater World
เออ
Underwater World โอเค ไปกัน พูดซิ Underwater World
ไปกัน
ไปไปเที่ยวอะไร
ไปเที่ยว
Underwater World
Underwater World
Yes go go สิ
Yes go
ถึงแล้ว Underwater World
นี่นี่นี่ฉลามเนี่ย ฉลามนั่งกันนะ
ตื่นเต้นไหม
อะไร เด่น
ตื่นเต้นจะดูปลาอะไร
ดูไปก็ได้ตามใจ
<laughs> เกือบได้จ่ายราคาผู้ใหญ่ ตัวสูงเกิน ออกมาทางนี้
สวัสดีค่ะกี่คนคะ ค่ะ
สกายเลอร์ ไป ขอบคุณครับพี่เขาด้วย ขอบคุณครับไป
เรียกจริงแล้วใช่ไหมนะ
ไปสิ
ที่ไหนอะ
นำเลย อันนี้คือปลากระเบน อันนี้ปลาอะไร ใช่ไหม ใช่ปลาอะไรอ่ะ อันนี้คือปลาอะไรครับ ใช่ครับ ปลากระเบน
ไหนอะ
อุ้ยดูนกแก้วตัวใหญ่มาก
ไหน
โอ้โหวันหยุดนี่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 นกแก้วนกแก้วเห็นไหม
เอ๊
อุ้ยนกแก้วภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Parrot
แค่หน่อย
or macaw
สวัสดีแล้วก้าว
สวัสดีนกแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ล่ะอุ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะปลา
วันอะไรเนี่ย
ปลาอะไร
เรายังไม่เคยยิน
เข้าไปดูใกล้ๆดิ เข้าไปดูใกล้ๆไม่เป็นไรอยู่ในตู้กระจก โอ้
อะไร
ย
อะไรดูสิเดี๋ยวเนี่ย
กลัวทุกอย่างในโลกนี้
เอ๊
แต่ไม่กลัวโดนตี ปะลุกปะ ให้สกายเลอร์เดินไปเลยเดินไปดูเลยระวังเตะสายยางเขานะ เดินไปดูปลาอ่าเดินไป ว้าว อันนี้ปลาอะไรลูก ปลาหมอนกแก้วเห็นไหมเนี่ย
ปลาหมอลูกแก้ว
เนี่ยปลาหมอนกแก้ว
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยมีปลาเล็กด้วย
สีส้ม
นี่ ปลาเผือก ไปดูปลาตัวนี้บ้างนี่
ไปไป
เฮ้ยนี่ตัวนี้เป็นตัวนี้
ระวังเตะสายยางนะ
ฮะ
ข้ามไป
นี่ไงนี่ไงมันจะมีปลาตัวนี้นี่ไง
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ไง
สวยไหม
นี่ไงตัวตัวนี้อ่ะ
ปลาละครับโอ้ยใครเริ่มมาดูดิ
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ my god ตัวใหญ่มาก
เอาแต่ว่ามีฉลามนะ
ไม่ใช่โอ้ตัวใหญ่มากใครเริ่ม
เอ๊ะแล้วก็มีคนด้วย
อุ้ยไหมเนี่ยเขาให้เดินไปทางนี้ก่อนเนี่ย
ไหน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  เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่เห็น อันนี้มันมืดไปทางนี้ก่อน อุ้ยมาดูกุ้งมาดูกุ้ง
ไหนพึ่ง ไหนพึ่ง
อันนี้ crayfish กุ้ง crayfish เหรอน่าจะใช่นะ
เอ๊ะ พึ่งเทส เฮ้ย
ใช่ กุ้ง crayfish
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันงู งู
อุ้ย ตัวจริงป่ะอุ้ยไปเคาะสิบ้าหรือเปล่า
แต่ว่าไอ้ตัวจริง
อันนี้ค่ะว่า เอ่อ corn snake
ก็สเนค
corn snake corn snake corn snake สวยไหม
ก็ สวยแต่ว่าแต่ว่านี่งูตัวจริงนะ
เอาไปเลี้ยงไหม งูตัวจริงเลยเหรอ
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ บึ้ง silver grey silver grey
เฮ้ย ดูแกเฮ้ยมีตัวมีตัวเลย
อะไร
นี่ไงเนี่ยเดินอยู่เนี่ย
เอ้ยแมลงอะไรอ่ะ
ไม่
ก็กลัวไหม
Found something. You found something. Isaiah.
มันคืออะไรอ่ะลูก Red iguana Red iguana กลัวไหม
ไม่
ว้าว
ไม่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 ถึง ไหน
โอ้ยเหยียบเท้าลวง
เออ เฮ้ย ไม่ใช่
ต่อไปนี้เราจะเดินเข้าถ้ำอควาเรียมนะครับสกายเลอร์นำเลย โอ้สกายเลอร์หันหน้ามา bye bye ดิ <laughs> มันไม่มีอะไร
แต่ว่าจะเห็นฉลามโต
มันยังไม่ใช่ ดูปลาก่อน
อันนี้
อืม ได้กลิ่นความเค็ม ดูปลาดูปลาสวยไหม
หอม หอม
โอ้สวยมาก
ก่อนไม่เห็นฉลามแล้วนะ
โอ้ยปลาสวย ตัวนี้ปลาก็สวย ดูดิ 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 สวยไหมสกายเลอร์
สวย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 
ยืนซีเราถ่ายรูปให้ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
เอาไป
<laughs>
ลุงอ่านี่ก็วันนี้เลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เหรอ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงปลาการ์ตูนนีโม่
เฮ้ยแต่ก่อนก่อนยังไม่เคย
นีโม่เอ้ยนีโม่น่ารัก
แต่ว่า
น่ารักไหม
แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นเลย
นี่ไงดูสิ ดูสิ ดูสิ
แต่ก็ไม่เคยเห็นเลยนะ
นีโม่น่ารักไหม
น่ารักแต่ว่าก็
อุ้ย
ก็ยังไม่เคยเห็น
เอาอะไรแล้วถ่ายรูปกับนีโม่สิ
อุ้ย
อุ้ยไม่เห็นมันมืดมาก <laughs> อุ้ยสกายเลอร์นี่สวยมาก
เฮ้ยสวย
สวยไหมดู
เฮ้ยมีปลาตัวหนึ่งด้วยนี่
อุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยสวยมากกูอยากได้ตู้ปลาเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ยลุงตัวนี้ก็เหมือนกัน
โอ้
ลุง
แป๊บหนึ่ง อันนี้มีนีโม่หรือเปล่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ยนี่มีอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร
เห็นแล้วนี่
ไหน ไปลองไปเข้าไปเร็ว ไปเข้าไป
มันเจอฉลามอยู่
จริงหรือเปล่า
จริง
ไปเดินเข้าไปก่อน ไม่ไม่เป็นไรมันอยู่ในตู้ มันอยู่ในตู้กระจก เธอบ้าเหรอ อุ้ยสกายเลอร์ดูนี่ดูโอ้ underwater world โอ้เดินมา
ว่ายังไง
เดินมาเดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นปลาตัวเล็กไหม
อะไร
เฮ้ยเนี่ยปลาตัวเล็ก
ปลาตัวเล็กๆ ไปดูทำไมปลาตัวเล็กๆ มานี่มานี่มานี่มาดูปลาตัวใหญ่ๆ
เฮ้ย
ไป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 โอ้โหปลาเยอะเยอะมากสกายเลอร์ปลาเยอะมากโอ้มันว่ายไปไหนกันน่ะ โอ
อุ้ย้ตัวก็เยอะ
ย อะไรนะ อันนี้
นี่ไงก็มีปลาตัว
โอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เคยเห็นปลาตัวนี้
ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ สวยไหม
เฮ้ยสวย นี่ก็ไม่เคยเห็น
อ่ะ
อาลุง เห็น
เห็นปลาฉลามไหม
ว้า จากเห็นมาแล้ว
เห็นไหมนี่นี่ปลาฉลามมาแล้วมาแล้วมาแล้วสกายเล่ปลาฉลามไหม
เห็น
อุ้ยดู
เฮ้ยเฮ้ยเห็นปลาฉลามตัวใหญ่เลย
ปลาฉลามภาษาอังกฤษเรียกอะไรลูก shark
ชอบ ดู
เห็นไหม
เฮ้ยอยากเห็นปลาฉลามตัวใหญ่เลย
ไปดิก็เดินเข้าไปดิเดี๋ยวมันมี นี่ไงนี่ไงปลาฉลามมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ยอุ้ยปลาฉลาม
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอย่างเนี่ยลุงตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปเถอะถ่ายรูปมันสิ อุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ย มา ห้ามห้ามมาแสงเลยค่ะ
ห้ามเปิดแฟลช
ห้ามแปลก มาต่อไปต่อไปต่อไป่ต่อ
นู นปลาฉลามมาแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย shark มาแล้วโอ้ย อุ้ย shark มาแล้ว
แต่ว่ามันแล้วฟันแหลมนะ
ฟันแหลมมามันกัดสกายเลอร์ได้ไหม
ได้ได้ความพ่นไฟได้
ไม่ใช่ กุ้งมังกรที่ไหนจะพ่นไฟได้
นั่นคือกุ้งมังกรเหรอ
ใช่ โอ้เฮ้ยปลากระเบนอุ้ยสกายเลอร์ปลากระเบน
อุ้ย มันก็ว่ากูเดมันทำอะไรได้อ่ะ
มันก็เอาหนามแทงไงเห็นไหมในหางมันเนี่ยมันจะมีหนาม
ไม่ก่อนมันจะกอดแล้วก็ก็จมน่้ำ
ไม่ใช อุ้ยปลาตัวนั้นน่ารักจังเลยสองตัว
เออ
อุ้ยสกายเลอร์ปลากระเบนมาแล้วสกายเลอร์ปลากระเบน ปลากระเบนมาแล้ว ปลากระเบนสวยมาก
เฮ้ยลุง
อุ้ยดูปลากระเบนอุ้ยปลากระเบนสวยมากเลยสกายเลอร์ อุ้ยดูดิ
ลุงก่อนเอากันก่อนลุงถ่ายคลิปก่อน
ใช่ถ่ายคลิปสกายเลอร์ไงกับปลากระเบน โอ้ย
อันนี้ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรล่ะ
เฮ้ยลุงลุงเฮ้ยลุง ลุง
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เห็นความมืดมืด
โอ้โหปลาตัวใหญ่มาก อันนี้คือปลาอะไร อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
ลุง
อุ้ย
ลุง
อุ้ยดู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 สกายเลอร์โอ้ตัวมันเริ่มเลย อุ้ยปลากระเบนลุงชอบปลากระเบนมากเลย อุ้ยปลากระเบนมาแล้วดูน้องสิน้องน่ารักสกายเลอร์ เร็ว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 ถอดแมสออกถอดแมสถ่ายรูปกับปลากระเบน
เฮ้ยลุง ลุงกันลุงกันลุงกัน
ไม่มันเป็นวิดีโอหยุดก่อนกดหยุด
ไปไปไป
อุ้ยปลากระเบนมาแล้วสกายเลอร์ปลากระเบนอยู่บนหัวสกายเลอร์
ลุงลุงก่อนลุงก่อนไปฝั่งนี้ก่อน
ไปไหนมันมืดแล้ว
ไม่ไม่มันมันเป็นทางขวา
นั่นไง
เนี่ยเสือ
อันนี้เท่าไหร่สามเก้าเก้าอันนั้นเท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่ตัวใหญ่อะ
แปดพันสองร้อย
แพงไหม
แพงมากแต่ว่าแต่ตัวน่าจะดีอ่ะ
<laughs> ตัวเล็กเหรอ
ตัวเด้งมันน่าจะดี
อืม เดี๋ยวค่อยไปซื้ออีกเราสกายเลอร์จะทำอะไรอ่ะ
จะไปจะไปป้อน ปลาครับ
ปลาคาร์ฟเหรอ ให้อาหารปลาคาร์ฟเหรอลูก โอเค
แล้วก็จะเอาอันใหญ่ลุงเอาอันเล็ก
ไม่ใช่ เขาให้อันเดียวหรือเปล่า
สองอันค่ะ
อุ้ยสองอันขอบคุณครับก่อน
ก็เลือกเอาเล็กก่อนไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ ก็ทีละขวดไงลูก อ่ะ ไป
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ตังไปให้พี่ เขา นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ได้ครับ นู่นนู่นนู่นเลยลูก
You told me you don't really do commitment, trust me.
ใส่ถุงมาแล้ว
Consider your message received.
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครั
When you said you couldn't take this too seriously, I must admit I was relieved.
บ ไหน
'Cause I
รูปตัวเองหน่อย โอ้เต้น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 โว้โว้เย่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 
Fully aware this is a flash in the pan,
ไม่อายเห รอ ไม่อายเหรอ
still have fun for now.
น่ารักน่ารัก
โอ้วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับ Underwater World Pattaya สนุกไหมสกายเลอร์
สนุกมาก
อ่ะดูกล้องสิ สนุกมาก ได้รูปกลับไปด้วย นี่ไง ได้รูปสกายเลอร์กลับไปด้วย นี่ โอเค วันนี้ Bobby Journey ขอลาไป ก่อนนะครับ
So when you stop paying so much attention,
ผม สกายเลอร์ บ๊ายบา ย
and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
บ๊ายบาย เย้
I meant what I said when I
วันนี้เป็นไงบ้าง
สนุก
said it, lady.
มา ก
เปิดแมสเปิดแมสก่อน
Never wanna look at a house in the garden.
เปิดแมสก่อน เราอยู่ในรถแล้ว
I never wanna lock you
สนุกมาก แค่ไหน
ล้านห้าล้านล้าน
down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still Have fun for now.
แล้วเมื่อกี้เต้นไม่อายเขาเหรอ โอเคลาพี่เขาลาเขาจริงลา จริงบ๊ายบายลาคลิป
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
ก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ใช่ ไหม เจอกันใหม่อีกทีเราจะไปเที่ยวไหนกัน
ไป
Fully aware this
เที่ยว สวนสัตว์
สวนสัตว์อีกแล้ว
is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
โอ้โห โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูโลมาโชว์ดีกว่ารอบหน้าโอเคไหม
Yeah, we can still have fun for now.
โลมาที่ มันว่ายน้ำแล้วกระโดดโชว์อ่ะโอเค ปะ
Oh, we can still have fun for now.
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
พรุ่งนี้ตอนเลิกเรียนจะจะไปดูโลมา
อ่าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
เย้
<laughs>